สวัสดีจ้า สุผู้สุคน ทั้งเอฟซีใหม่ ทั้งเอฟซีเก่า สุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับสุผู้สุคนนะคะเนาะ พี่น้องสุผู้สุคน ทั้งใกล้ทั้งไกลค่ะ มื้อนี้ก็มากับสายฝนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกรินบ้านนาตาลีพี่น้อง ตกปรอยๆ ตกรินๆ เนาะค่ะเนาะ ตกไปตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ บ่เซาจักเทื่อเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ไปทางใดก็ยากค่ะ ฝนตกเนาะค่ะเนาะ ฝนตกรินปรอยๆ พยายามต้อนยามดีนำกันเด้อ สุผู้สุคนพี่น้อง ยามต้อนยามดี ยามโต่งยามไชเนาะค่ะเนาะ ฝนตกริน อัน เช้านี้มื้อน่ะ คันแม่นว่าฝนบ่ตกนั่น เช้านี้สิชวนกันกับเช้านี้ว่าสิไปงานบุญช่วงเฮือ อันอำเภอชาวนามานเนาะค่ะเนาะ ประมาณว่าจั่งซั้น แต่ว่าฝนตกก็บ่ได้ไปดอกเนาะพี่น้อง เพราะว่าอัน เฮาก็ขึ้นตะพังโขง ก็อัน มันก็มื่น มันก็ลื่นเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณจั่งซั้น มันก็ ตอนมันชันเนาะค่ะเนาะ ประมาณว่าจั่งซั้น หากฝั่งทางอันอำเภอชาวนามานน่ะบ่ลื่นเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีบันไดเนาะค่ะเนาะ บันไดลงฮอดน้ำพู้น สาวพรก็โทรมาคือกันเนาะค่ะเนาะ สาวพรโทรมาว่า เอ้ย นาตาลี อัน มาบุญแข่งเรือบ้านอันสาวพรเด้อ เพิ่นว่า มาหลิ้นนำกัน มาถ่ายคลิปนำกัน เพิ่นว่า หากแต่ว่าฝนตกก็คือสิบ่ได้ไปดอกเด้อสาวพรเด้อ ฝนตกจ้า คันมันแดดก็อยากไปอยู่จ้าเนาะ อันนี้ฝนตก เทื่อไปเทื่อมาก็ย้านหนาวเนาะค่ะ ฝนตกรินจ้า มาพบมาพ้อกันยามเช้าคือเก่าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้บางคนก็เตรียมแห เตรียมของ เตรียมกระต่า ไปยามแหยามมองเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ไปยามเบ็ด กำลังมา ไปยามเบ็ดหลัดเช้าเนาะค่ะเนาะ มาแล้วก็มาต้ม บางเทื่อก็ได้ปลาข่อใหญ่เนาะพี่น้อง มาต้มใส่ใบมะขาม หรือว่าบางคนก็ได้กุ้งมาก้อยเนาะค่ะเนาะ มาก้อยกินยามเช้าค่ะ ก็เป็นตาแซ่บตานัวเนาะพี่น้อง อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ได้สุผู้สุคน นี่ก็มืดฟ้ามืดฝนมากับบรรยากาศสายลมสายฝนเนาะค่ะเนาะ มืด มืดครึ้มๆ เบิดมื้อเบิดเว็นเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้นาตาลีก็คือว่าสิบ่ได้ขายของเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฝนตกรินจ้า นาตาลีก็ถ่ายคลิปอยู่ในบ้านแล้วออกไปนอกบ้านบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ฝนรินจ้า ได้แต่ส่องหน้าส่องหลัง ส่ำกับลิงเยื้อง ได้แต่ส่องหน้าส่องหลัง ส่ำกับลิงเยื้องแว่นเนาะจ้าเนาะ ฝนตกรินปรอยๆ ค่ะ แต่กี้แต่ก่อนน่ะฝนตกรินจั่งซี้แล้วไปหาสับอึ่ง ขุดอึ่งเนาะพี่น้อง เห็นผู้ใหญ่เพิ่นพาไป ไปขุดแถวโคกแถวป่านี่แหละพี่น้อง แบกจกแบกเสียมไป ขุดไปตามภาษาซื่อพี่น้อง ขุดเลียนแบบไปคือเฮาขุดฮั้วขุดสวนนี่แหละ มันก็สิเห็นเนาะพี่น้อง ขึ้นมานำมันหมากจก ขึ้นมานำมันขี้ดินนั่นล่ะค่ะ คือว่านะ คันว่าวิดหน้าแล้งหน้าฝน เบิดหน้าแล้งหน้าฝนก็ไปไต่เขียดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนาตาลีสิพาไปไต่เขียด เขียดหลายๆ พี่น้อง บ้านนาตาลีมันอยู่แคมโขงเนาะค่ะเนาะ แคมโขง แคมห้วย แคมฮ่องค่ะ บ้านนาตาลี ของอยู่ของกินบ่ได้อึดบ่ได้อยากค่ะ มาเด้อจ้า ผู้ใดจะมาเที่ยวบ้านนาตาลีก็มาเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทุกคน มื้อนี้มากับสายฝนสายลมพี่น้อง นาตาลีก็ออกจากบ้านบ่ได้ ก็ยืนอยู่ในนี่แหละค่ะ ยืนอยู่ในอันอิหยัง ซานบ่ บ้านเฮาเอิ้นซาน แต่กี้แต่ก่อนน่ะมีซานเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนอกบ้านนาเฮามีซานนะ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีแล้ว ประเทศบ้านชั้นเดียวค่ะ บ่ค่อยมี แต่กี้แต่ก่อนน่ะมีซานพี่น้อง นาตาลีเคยพลาดซานพี่น้อง ย่อพาข้าวไป ยกพาข้าวไปพี่น้อง สิไปล้างหั้นนะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีอาหารดอกในพาข้าวนะ ย่อไป ไปพลาดซานล้มปางงาง พาข้าวก็ไปแต่พาข้าว คนก็ไปแต่คนค่ะ ซานผัดซานสูงเนาะค่ะเนาะ ผัดมีไม้ดอก มันผัดลื่น ซานนะค่ะ บ่ได้มุงเนาะค่ะเนาะ ซานว่าคือตะกี้ ซานกับเฮือนน่ะต่างกันเด้อค่ะเด้อ ถ้าว่าปันกันก็ อันสิเอาเด้อซาน <laughs> ซานน่ะมันเป็นซาน ก็เฮือนก็ใหญ่กว่า เฮือนใหญ่กว่าซานเนาะค่ะเนาะ คันเว้าแบบโบราณเนาะค่ะ ซุมื้อนี้ก็สิบ่มีละซานนะคะ ซานก็คือเป็นบ่อนว่าล้างถ้วยล้างบ่วง ล้างจอกล้างชาม ล้างจานเนาะค่ะเนาะ บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บ่อนเฮ็ดแนวอันคาวๆ คั่วปลาคั่วเขียดเนาะค่ะ บ่อนล้างมือล้างถ้วยล้างบ่วงหั้นแหละค่ะ เอาพื้นซานเนาะค่ะเนาะ ฝนตกรินปรอยๆ อยากไปจับเขียดจับอึ่งก็คือสิม่วนเนาะพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนยังน้อยนะพี่น้อง ฝนตกรินจั่งซี้นะ โห บ่ได้อยู่บ้านอยู่เฮือนนะคะ ไปหลิ้นน้ำเนาะพี่น้อง หลิ้นน้ำตามคลอง ตามห้วย ตามฮ่อง ม่วนค่ะ อันเบิ่งฝนก็สิเซาก็คือบ่เซา สิหยุดก็คือบ่หยุดเนาะจ้าเนาะ นาตาลีก็มายืนอยู่ใกล้หม้อ หม้อน้ำร้อน มันอุ่นๆ เนาะจ้าเนาะ สายฝน ฝนก็บ่เซาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ทางใดก็ไปยากไปซา ก็ยืนอยู่ในนั้นรอบๆ บ้านเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็มืดๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง ขออนุญาตบัดคำเด้อ มืดๆ ฝน มันมีฟ้ามีฝนเนาะค่ะเนาะ งานด้านนี้อีกพี่น้อง ฝนตกรินตกแท้ตกว่านะพี่น้อง ไปทางใดก็ยากเนาะค่ะเนาะ มาส่องมะขามสุกแล้วบ่ ฝนตกรินค่ะ มะขามหวานนะพี่น้อง มาเด้อ ใผอยากกินมะขามหวานบ้านนาตาลี หวานหวานค่ะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่สุกดอกจ้า ผู้ดกขนาด วันนี้นาตาลีก็พาพี่น้องมาออกชมสายฝนเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง อยู่ข้างบ้านข้างเฮือนเนาะค่ะเนาะ บ้านนอกบ้านนาจังซี้แหละพี่น้อง ฝนตกริน ไปไสมาไสก็ยากเนาะค่ะเนาะ คันว่าผู้บ่มักแข่งฝนก็คือว่ายากนะพี่น้อง คันว่าผู้มักแข่งก็บ่เป็นหยัง โอ้ย ไผได้พัดแซดมาเด้ มืดฟ้ามืดฝนพี่น้อง มากับสายฝน สายลมค่ะ บ้านนอกบ้านนาก็จังซี้แหละพี่น้อง ไปยามต้อนยามลี้เด้อพี่น้อง นาตาลีสิพาไปยามต้อนยามลี้ ไปหาหน่อไม้มาแกงเช้าเนาะค่ะเนาะ คันว่าก็ชวนกันอยู่ได๋ กับน้องว่าสิพากันไปขุดจิหล่อว่าซั่นเนาะพี่น้อง ขุดจิหล่อ ขุดจิโปม เอิ้นต่างกันหมดแต่ละท้องถิ่น ขุดจิหล่อ ขุดจิโปมบ่ค่ะ ขุดหยังก็บ่ฮู้ แล้วก็เพิ่นว่าสิชวนนาตาลีนั่นไปขุดมัน มันเทียนเนาะค่ะเนาะ มันเทียนก็สิพอได้อยู่ คันว่ามันเทียนน่ะ คันว่าจิหล่อน่ะสิบ่ได้แล้วพี่น้อง เพราะว่าฝนตกห้ามควายเพิ่นมันสิบ่เห็นฮูเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ ฮูนางก็สิบ่เห็นว่าซั่นซะ เส้นทางนี้คือมันงามๆ พี่น้อง ไปจากอันมาแล่นออกกำลังกาย มากินลมชมวิวก็มาเด้อค่ะเด้อ เส้นทางตรงนี้งามค่ะพี่น้อง เพิ่นก็หาก็เฮ็ดแล้วใหม่ๆ เนาะพี่น้อง แต่ว่า กะทางก็บ่หนาแน่นปานใดเนาะพี่น้อง พอได้ไปได้มาได้นะคะเนาะ เพราะมันทางสั้น เพราะว่าบ่เปื้อนปานใด ทางเส้นนี้เพิ่นสิเฮ็ดไปอันปราสาทหินนะคะเนาะ ขึ้นไปปราสาทหิน ทางใต้ทางพี้น่ะไปปราสาทหินค่ะ แต่ว่าไปทางนี้นั่น สิไปพระธาตุโพนเนาะค่ะเนาะ ใครจะมาชมมาเที่ยวก็มาเด้อค่ะ นาตาลีสิพาไป ไปหลิ้นไปชมค่ะ ไปขอพรเนาะค่ะเนาะ ทางใดก็มาได้ค่ะ ถ้าว่าอยากมาเบิ่งนาตาลีก็มาเด้อพี่น้อง ก็คือว่าได้ยินแต่เสียงปากแว่วๆ ก็มาได้ ยินดีต้อนรับค่ะ หรือว่าบ่อยากมาก็โทรศัพท์มาหลิ้นมาคุยนำก็ได้เนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับทั้ง FC ใหม่ FC เก่า สู่ผู้สู่คน ทั้งใต้ทั้งเหนือ อยู่ใกล้อยู่ไกล ยินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คนเด้อ FC ก็ได้พี่น้อง ก็ไผได้เบิ่งได้ชมนางก็บ่องบ่คุย คุยได้เว้าได้เนาะค่ะเนาะ นาตาลีน่ะมักเว้า มักม่วน มักคุย มักตลกเนาะค่ะเนาะ ถ้าพาเว้าพาคุยพาตลก นางแฮ่งมักแฮ่งม่วนเนาะค่ะเนาะ ว่าซั่นซะ นางก็พามากินลมชมวิวอยู่แคมถนนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้รถก็บ่แล่น รถก็บ่มา ว่าฝนตกฟ้าลง ไผก็ยังบ่ได้ออกจากบ้านจากเรือนเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย มื้อนี้วันอาทิตย์บ่ วันอาทิตย์และวันเสาร์ก็บ่ได้ไปทำการทำงานเด้อจ้า มีแต่เข้าป่าเข้าดงเข้าห้วยเข้าฮ่อง ลงห้วยลงฮ่อง ยามโต้งยามลี ยามนี้เขาก็ว่า เอ้ย นาตาลีไปเก็บกะปูเนาะค่ะเนาะ กะปูมันออกตามคันไถนา ออกตามถนนนะพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนเคยได้นะคะ พยายามเอาไปเก็บเอา จักไผน้อคอมเมนต์มาเมื่อคืนนี่ว่า นาตาลีคือบ่เอาปูนามาอบใส่วุ้นนั่น อบใส่วุ้นเส้นกินแหน่ เพิ่นน่ะคือสิแซ่บ เพิ่นว่า เพิ่นว่าอยากลองเบิ่งอยู่ นางมาแต่ไสนั่นน่ะ โตมาแต่ไสเฮ้ย มาแต่ไส ว่าไปหาเห็ด ได้ปะเหรอ ดอกไม้บ่ อ๋อ เออ อันหนวดแมวหนวดหมา เพิ่นเอาหนวดแมวมาให้นาตาลีพี่น้อง เพราะว่าอันนางเป็นอัน เดี๋ยว ค่าคันจ้อง ขอบคุณค่ะ หนวดแมว เอาละครับ เอาละค่ะพี่น้อง จะได้กับคลิปนี้จบที่นี่ก่อนนะคะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากเบิ่ง ฝากชม ฝากติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ อันหนวดแมวเพิ่นน่ะ ไผเป็นนั่นนิ่วผูกเหี่ยวแล้วไปต้มกินพี่น้อง นี่เด้ เก็บผักในค่ะ